สื่อกาตาร์ครับรายงานข่าวว่าชีคยาซิมบินฮามัดอัลธานีนะครับสามารถเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้สำเร็จครับ เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ก่อนจะไปดูข่าวนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดส่งหัวใจให้กับช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ และนี่เลยครับก็คือหนึ่งในข่าวใหญ่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับอัลวาตานกาตาร์ครับมีการประโคมข่าวใหญ่บอกว่าชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีครับเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูได้สำเร็จแล้วแหละครับ โดยสื่ออย่างอวตารกาตาร์นะครับเป็นสื่อที่ถือหุ้นโดยพ่อของชีคยัสซิมบินฮามัดอัลธานีอยู่ 50%ครับ ซึ่งในรายงานข่าวก็บอกเลยครับว่าข้อเสนอรอบที่ 5 จากกลุ่มทุนกาตาร์ครับที่เสนอในการเทคโอเวอร์ให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ และหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับราคาหุ้นของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพุ่งถึง 16.74% ด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับตอนที่ได้ยินข่าวนี้ผมก็ฟังหูแบบไว้หูเลยครับแต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเพราะว่าราคาตลาดหุ้นของแมนยูไนเต็ดมันพุ่งสูงกว่า 20%ด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามครับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดใจเย็นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ผมรอข่าวจนถึงเมื่อตอนเที่ยงครับรอให้สื่อจากยุโรปมีการสรุปเรื่องดังกล่าว แต่อย่างไรก็ตามในช่วงตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้นะครับยังไม่มีสื่อยุโรปเจ้าไหนเลยแม้แต่เจ้าเดียวนะครับออกมาเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ หลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูจะจบลงอย่างไรครับ และเพื่อนๆล่ะครับอยากจะได้ใครมากกว่ากันล่ะครับระหว่างกลุ่มทุนจากกาตาร์หรือว่าจะเป็นกลุ่มของทางเซอร์จิมแรดคลิฟคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ